สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้มีเมนูขนมจีนแกงไก่มาฝากค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีหางกะทินะคะ หัวกะทิค่ะ พริกแกงเผ็ดนะคะ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา มะเขือพวง อันนี้เป็นมะเขือเปราะนะคะ หั่นแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ มีเนื้อไก่นะคะ เป็นเนื้อเศษๆเนื้อชิ้นๆนี่ค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลือดไก่นะคะ ขนมจีนค่ะ ใบมะกรูด กระชาย พริกซอยนะคะ แล้วก็โหระพาของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ใส่หัวกะทิลงไปก่อนนะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยพริกแกงของเรานะคะ ทีนี้ก็ผัดพริกแกงกับหัวกะทินะคะ ผัดไปจนแตกมันเลยค่ะ พอกะทิเดือดจนแตกมันอย่างนี้แล้วนะคะ ใส่เนื้อไก่ของเราลงไปผัดเลยค่ะ วันนี้พี่หยงหยีทำเยอะหน่อยนะคะ เพราะทานหลายคน พอผัดเข้ากันดีอย่างนี้แล้วนะคะ เติมหางกะทิของเราลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ทีนี้ก็ใส่กระชายของเรานะคะ นี่เอาไปบุให้แตกๆอย่างนี้ก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปิดฝานะคะ รอให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ พอเดือดอย่างนี้แล้วนะคะ ทีนี้ก็ใส่มะเขือของเราลงไปค่ะ มะพวง ตามด้วยเลือดนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ก็พริก เพิ่มสีสันหน่อย ทีนี้ก็ชิมดูนะคะ ว่ามันจืดมันเค็มยังไง เพราะว่าพริกแกงนะคะ แต่ละร้านไม่เหมือนกันนะคะ เค็มน้อยเค็มมาก ทีนี้ก็ปรุงรสนะคะ เอาตามใจชอบเลย นี่ก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ใส่น้ำปลานิดนึง ทีนี้ก็ปิดฝานะคะ ปล่อยให้เดือดอีกรอบนึงแล้วค่อยกลับมาดูกันค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกดีแล้วค่ะ สุดท้ายใบโหระพาของเรานะคะ ใส่ไปเลย ใส่เยอะๆก็หอมเยอะนะคะ กดให้จมๆหน่อย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงไก่ของเรา เดี๋ยวเราจะไปตักเสิร์ฟกับขนมจีนนะคะ แล้วไปชิมกันค่ะ
นี่ ร้อน อร่อย นี่ก็เส้นนะครับ จะร้อนไหมเนี่ย อร่อยอร่อย โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปจัดการไอ้นี่ให้มันหมดก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ได้นะครับแล้วเจอกันใหม่เมนูหน้าบายเย้